ข่าวเศรษฐกิจในช่วงนี้นะครับสำหรับผู้ที่ชื่นชอบทะเบียนรถเลขสวยครับวันที่ 9 และ 10 กันยายนนี้คือเสาร์อาทิตย์นี้กรมการขนส่งทางบกครับจะจัดประมูลหมายเลขทะเบียนรถหมวดอักษร 1 ขอไข่ขอไข่นะครับหรือว่า 1 ขอขอเนี่ยนะฮะคาดว่าจะนำเงินรายได้จากการประมูลเข้ากองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนได้ไม่ต่ำกว่า 50 ล้านบาท นายเสกสมอัครพันธ์รองอธิบดีกรมการขนส่งทางบกก็บอกว่ากรมการขนส่งทางบก โดยกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนจะจัดประมูลหมายเลขทะเบียนรถยนต์นั่งส่วนบุคคลไม่เกิน 7 คน หมวดอักษร 1 ขอไข่ขอไข่นะครับในวันที่ 9 และ 10 กันยายนนี้ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาซึ่งผู้สนใจสามารถประมูลได้ 3 ช่องทางด้วยกัน ก็คือทางวาจาในห้องประมูลนะครับณอาคารศูนย์นวัตกรรมและเทคโนโลยีการขนส่งทางถนนกรมการขนส่งทางบก หรือว่าทางอินเทอร์เน็ตครับที่เว็บไซต์ www.ทะเบียนรถ.com และก็ทางหมายเลขโทรศัพท์ครับ 022725937 รวม 3 ช่องทางด้วยกันนะครับโดยรายได้ที่ได้จากการประมูลจะนำเข้ากองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน และนำไปใช้ในกิจกรรมเสริมสร้างความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน สนับสนุนค่าใช้จ่ายในการศึกษาวิจัยด้านความปลอดภัยทางถนน รวมทั้งสนับสนุนเป็นค่าอุปกรณ์ช่วยเหลือผู้พิการที่ประสบภัยจากการใช้รถใช้ถนน คาดว่าจะมียอดรายได้จากการประมูลไม่ต่ำกว่า 50 ล้านบาท โดยเชื่อว่าหมายเลขทะเบียนที่จะได้รับความนิยมสูงสุดนะคุณผู้ชม ก็คือหมายเลขทะเบียน 1 ขอไข่ ขอไข่ 1111 หรือว่า 1 ขอขอ 1111 นะครับสำหรับความพิเศษยังไงกับการประมูลหมายเลขทะเบียนหมวดอักษร 1 ขอไข่ขอไข่นี้นะครับมาในคอนเซปต์คือขุมทรัพย์เศรษฐีของดีมหานคร โดยหมายเลข 1 คือเลขของความเป็นผู้นำขณะที่หมวดอักษรขอไข่ขอไข่ก็คือขอขอเนี่ยนะครับเป็นอักษรที่มีความหมายพ้องเสียงของคำว่าขอ
อืม
จะช่วยเรื่องการขอพรขอโชคลาภขอความสำเร็จขอสิ่งที่ปรารถนาและอีกความหมายหนึ่งก็คือคำว่าตะขอหมายถึงว่าไปเกี่ยวสิ่งดีๆดังนั้นเมื่อมีหมายเลขหนึ่งและหมวดอักษรขอขอคู่กันเนี่ยนะครับจึงหมายถึงการเป็นที่หนึ่งในการขอความสำเร็จเป็นคนแรกจึงเป็นหมายเลขทะเบียนรถที่จะช่วยเสริมความเป็นสิริมงคลครับผู้สนใจเข้าร่วมการประมูลสามารถลงทะเบียนได้ที่บูธประชาสัมพันธ์ของกรมการขนส่งทางบกจนถึงวันที่
ค่ะ
10 กันยายนนี้ที่ลานโปรโมชั่นชั้น 1 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลลาดพร้าวก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นที่กรมการขนส่งทางบกชั้น 2 อาคาร 2 ชั้น 5 หรือจะลงทะเบียนทางออนไลน์ก็ที่เว็บไซต์ www.ทะเบียนรถ.com ครับ